สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดูความรักครึ่งเดือนแรกในธันวาคมนะคะเดือนสุดท้ายของปีนี้กันแล้วนะของชาวธาตุลมค่ะ ชาวธาตุลมได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีมิถุน มีตุลมีกุม ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมิถุนตุลกุมในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปอาจเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนที่คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะคะ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะคบหากันในสถานะอะไรนะคะอ่ะ เราไปดูชาวธาตุลมกัน นะคะ เราไปดูชาวธาตุลมกัน รูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร มีไพ่ Hermit ชาวกัน มี Hermit มี8ถ้วย มี5ดาบ มี Queen ไม้ มีไพ่เด็กถือดาบ แล้วก็มีไพ่9เหรียญ หน้าไพ่ขึ้นชัดเจนว่าเป็นลักษณะเหมือนคนโสด ในเวลานี้ถ้ามีคู่ก็เหมือนไม่มี ค่อนข้างโฟกัสกับชีวิตตัวเองค่อนข้างสูง แต่ถ้าไม่มีคู่อ่ะ คือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรู้สึกถอย ถอดใจ ออกห่าง โฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องชีวิตตัวเอง โฟกัสเรื่องที่ควบคุมตัวเองได้นะคะ ไม่โฟกัสเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ คุณอาจจะมาถามถึงคนเก่า หรือคุณอาจจะมาถามถึงคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ เหมือนแบบคุยอยู่แล้วมันหมด passion คุยอยู่แล้วไม่อยากคุยต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการห่าง มีการพูดคุยกันน้อย ช่วงนี้ค่อนข้างเงียบ นะ เงียบ อาจจะเงียบมาจากการที่ไปโฟกัสเหมือนอย่างที่พี่บอก อาจจะเงียบมาจากการที่ ต่างคนต่างเงียบอะ ไม่ได้สนใจพัฒนาความสัมพันธ์ จนรู้สึกเหมือนถ้าเธอไม่คุยฉันก็ไม่คุยละกัน feel ประมาณนี้นะคะ เอาใจช่วยสำหรับชาวธาตุลมนะ ถ้าเจอสถานการณ์นี้อยู่ นะ อ่ะ ไปดู ความรู้สึกของคุณค่ะ คุณรู้สึกไงกับเขาชาวธาตุลม คิงดาบ ไร้หัวใจ ไม่มีน้ำใจ คิงดาบคือ feel แบบนั้นนะ รู้สึกเหมือนแบบอะไรอ่ะ เงียบไปเลย มีคิงดาบ มี Lovers มีคิงถ้วย มี Chariot ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวไหมอ่ะ มี Strength นะคะ มิถุน กรกฎ สิงห์ มีน ได้ ความสัมพันธ์บางท่านก็คือมีระยะทางที่มันห่างกัน แต่บางท่านก็คือเป็นชาวต่างชาติได้ด้วย แล้วก็อายุก็ต่างกันไปอีก คือมันมีความต่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่สนิทกันเท่าที่ควรได้ด้วย แล้วเขารู้สึกไงกับคุณชาวธาตุลม เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ มีไพ่ World มีไพ่ World มี Hermit มีชาวกัน รู้สึกจะมีคู่เป็นชาวธาตุลมกันเยอะอยู่นะเนี่ยธาตุลม มี King ถ้วย Queen ถ้วยมันมีความรู้สึกดีๆให้กันนี่แต่ว่ามันห่างกันหรือเปล่า6ถ้วยนึกถึงวันเก่าๆนึกถึงตอน take care 1ไม้แล้วก็ไพ่9ถ้วยนะคะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณแล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกเขาต่อคุณ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ มาดูกันจากในหน้าไพ่นะด้วยความต่างที่มันเห็นเนี่ย ตัวคุณเองรู้สึกว่าคนคนนี้ ไม่ค่อยแคร์คุณสักเท่าไหร่หรอก ถ้ามันมีสภาวะที่เหมือนแบบต้องห่างกันออกมาแยกกันออกมา เราอะรู้สึกถึงคำว่าความเป็นคู่กับคนคนนี้นะแต่เราก็ไม่ชัวร์ว่าไอ้ความเป็นคู่ของเรากับเขาอะมันคือเรารู้สึกไปเองคนเดียวหรือเปล่าเขารู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกไหม มันรู้สึกเหมือนกันไหมชอบเหมือนกันไหมอะไรแบบนี้นะคะ คราวนี้ในความสัมพันธ์นี้ คนนี้มีมุมที่ไม่น่ารักก็จริงแต่มันก็มีมุมของความน่ารักอยู่ ดูจากหน้าไพ่แล้วว่ามันไม่ใช่การที่คุณคิดไปเองในความสัมพันธ์ว่าคนนี้ชอบหรือคนนี้อินกับเราหรือเป็นตัวเราคิดไปเองว่าจริงๆเราชอบเขาไหมเหมือนที่คุณสงสัยว่าคุณชอบเขาไหมคุณโอเคหรือเปล่าอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์นี้มันจะมีปัญหาตรงที่หนึ่งถ้าความสัมพันธ์นี้มีปัญหาเรา 2-3 คนเคสนี้ค่อนข้างยากเพราะมันยังมีความคลุมเครือแต่ถ้ามันเป็นปัญหาของ เวอร์ชั่นที่ไม่ค่อยได้คุยกัน พี่รู้สึกว่าควรได้คุยนะ ควรกลับมาคุย ควรเป็นหนึ่งในความสัมพันธ์ที่มีการกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ เพราะหน้าไพ่ข้างล่างในความรู้สึกของเขาว่าพวกคุณเงียบไปไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้สื่อสารกันอะ ตัวเขาเองคิดว่าคุณมีโอกาสไปเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆเพราะว่าคุณก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะในสายตาเขานะคะแล้วก็ คุณก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่ง มันเหมือนคนสองคนที่มีความรู้สึกภายในใจต่อกันแต่เลือกที่จะคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะรู้ว่าตัวเองคิดว่าอะไรสุดท้ายไม่ได้พูดออกมาแล้วมันทำให้ห่างกัน เป็นอย่างนั้นเพราะว่าพอห่างกันพอไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน หน้าไพ่ขึ้นชัดว่าเขาก็ชอบเรานะ ชอบเรา รู้สึกดีกับเราไม่ต่างกันนึกถึงวันก่อนๆนึกถึงการดูแลเอาใจใส่อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็มันก็เลยทำให้มันมีความคิดถึงขึ้นมา มีความคิดถึงขึ้นมามีความรู้สึกอยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารขึ้นมาแม้จะมีเรื่องของระยะทางแม้จะมีกำแพงภาษาแม้จะมีความแตกต่างอะไรใดๆที่มันเป็นปัจจัยที่ทำให้ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มันไม่น่ารักอะนะเกิดขึ้นเขาก็ยังอยากคุยเพราะฉะนั้นพี่ว่าคนคนนี้เขาก็มีใจให้เราแหละ แต่เพียงแค่ว่าเขาจะบริหารจัดการสิ่งเหล่านี้ยังไงก็เท่านั้นเอง นะคะ ไปดูสิ การ take action ในความสัมพันธ์นี้ของ เขานะ ต่อชาวธาตุลม Lovers ดูเป็น feeling เหมือนคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะ มี Lover มี Lovers มี Queen ถือดาบ มี8ถ้วย มี High Priest เนี่ยถึงบอกว่าต้องระวังปัญหาเรา 2-3 คนนะ ไพ่9ถ้วย แล้วก็มีไพ่ในถือไม้เท้า ในหน้าไพ่ถ้าเป็นปัญหาเรา 2-3 คนบอกเลยเขายังไม่เลิกกับคนของเขา และเขายังต้องการมีเราไว้ในชีวิตด้วย ในเวอร์ชั่นที่แบบก็มีอีกคนนึงอยู่แต่มีคุณด้วย เพื่ออาจจะรอเวลาหรืออะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เราต้องไปเลือกด้วยตัวเราเองนะ ตัดสินใจด้วยตัวเราเองนะว่ามันแฟร์กับเราหรือเปล่า กับสิ่งที่เราเจออยู่ กับสิ่งที่เขาทำนะคะ ต้องไปเลือกเอา 2 ถ้าเป็นเคสของคนโสดกับคนโสดไม่ได้มีปัญหาเรา 2-3 คนน่ะ พี่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าต้องมีคนนึงลดอัตราความเป็นตัวของตัวเองลงไปนะ เพราะว่า ในหน้าไพ่อ่ะจะเหมือนประมาณว่า มันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องแต่มันไม่ถูกใจ ไม่อยากได้หงุดหงิดพอแล้วเหนื่อยแล้วท้ออะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากไปต่อละ อยากเอาแต่ใจตัวเอง ซึ่ง หน้าไพ่จะขึ้นมาบอกว่าสุดท้ายมันจะมีเรื่องของความอึดอัดเกิดขึ้น เพราะว่าด้วยความที่เชนเป็นคู่อ่ะ มันจะอารมณ์เหมือนประมาณว่าต่อให้เราเคยชอบใครสักคนหนึ่ง แต่เราเลิกรู้สึกไปแล้ว แล้วเราไปเริ่มต้นกับใครใหม่ละ มันจะมีโมเมนต์บางอย่างที่คุณจะไม่สามารถมองคนคนนั้นที่คุณเคยชอบ เหมือนคนทั่วๆไปได้ เราจะไม่สามารถมองคนคนนี้กลับไปเป็นเพื่อน ไม่สามารถมองคนคนนี้กลับไปเป็นคนที่ร่วมงานกัน หรือไม่สามารถมองคนคนนี้ เป็นสถานะอื่นได้นอกจากคนเก่าแฟนเก่า หรืออะไรลักษณะที่มันเป็น feeling ที่มัน มีเชนของความรักอะ่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นอะ่ะ แล้วสุดท้ายมันจะมีความอึดอัด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ลองคิดให้ดีกับความสัมพันธ์นี้ก่อน เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะ ค่อนข้าง take action กับความสัมพันธ์นี้ประมาณนึง แต่ว่า มันจะถูกตัด มันจะถูก บั่นทอนไปด้วยแบบ อาจจะเป็นพฤติกรรมของเราหรือเขาก็ได้ แล้วแต่นะคะ ในหน้าไพ่มันอาจจะสลับกันได้ แต่ว่ามันจะมีคนหนึ่งที่พยายาม หรืออีกคนนึงก็จะเหมือนแบบพยายามที่จะบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่ต้องกลับมาแล้ว พอกันทีอะไรประมาณนี้นะคะ ทั้งๆที่จริงๆมันมีเชนของความเป็นคู่กันอยู่ แนวโน้มความสัมพันธ์นะ ชาวธาตุลมคุณกับเขา คิงถือเหรียญนะคะ มีคิงเหรียญ มีไพ่เพลย์ สี่ถ้วย สามเหรียญ คิงดาบ แล้วก็ไพ่ Hermit ในหน้าไพ่ยังเห็นแนวโน้มความสัมพันธ์เวอร์ชั่นเหมือนตอนพลังงานตอนแรกเลย คือยังไม่พร้อมไปต่อในความสัมพันธ์ อาจจะมีเรื่องงาน อาจจะมีเรื่องอะไรมาเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องทำให้คุณและเขาห่างกัน ในช่วงระยะเวลานี้ เป็นแบบนั้นนะคะ ยังคงยึดเรื่องงาน ยังคงยึดเรื่องเงิน ยังคงเหมือนแบบไปโฟกัสเรื่องอื่นนอกจากเรื่องความสัมพันธ์อยู่ ความสัมพันธ์ยังคงเงียบ สำหรับคนที่เป็นคนโสดกับคนโสดนะ แต่กับคนที่เป็นความสัมพันธ์แบบเรา 2-3 คนน่ะ พี่ก็ยังมีความรู้สึกว่าต่อให้คุณเรียกเขามาคุย พยายามปรับความเข้าใจหรือหา solution แก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์บางอย่าง มันจะยังถูกปัดตก มันจะยังไม่ถูกอนุมัติ เพราะว่าจริงๆเนี่ยคุณอาจจะต้องการให้เขาเลือกเนอะเพื่อที่เราจะได้แบบเอ้ยแบบมันจะสิ้นปีอยู่แล้วอะให้มันจบเป็นเรื่องๆไปได้ไหมเราไปเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ในปีหน้าๆไม่อยากให้มันค้างคาข้ามปี แต่ว่าตัวเขาเองอาจจะยังไม่พร้อมด้วยความที่ตั้งใจจากไพ่ด้านบนแล้วอะเขายังต้องการมีคุณในขณะที่เขาก็ยังไม่สามารถปล่อยมือจากอีกคนนึงไปได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นจากในหน้าไพ่มันก็เลย มองว่า มันยังเป็นสิ่งที่มันยังไม่ขาดออกจากกันแต่มันก็อยู่ตรงกลางมีความชักเขย่อ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง สำหรับเคสเรา 2-3 คนนะ ฟีลประมาณนี้เอาใจช่วยค่ะชาวธาตุลมจบไปแล้วสำหรับคลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกในเดือนธันวาคมของชาวธาตุลมหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่านเข้ามาเรารับชมคลิปนี้มันตรง กับสถานการณ์นั้นของคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยอะค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ